สวัสดีครับ ผมมอร์ฟีนนกเขาใหญ่ลำน้ำปาวครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้กะ ผมกับผ้าออกมาเบิ่งนกละครับมื้อนี้ เกาะกลางน้ำครับมื้อนี้ เอามาเบิ่งว่าสิเป็นเซียนใดนะครับผมเกาะกลางน้ำบ้านดอนแก้วนะครับอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับผม อ่ะมานะครับ อ่านี่ครับอาจารย์ใหญ่แต่ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่แต่ว่านะครับแต่ว่าบ้านดอนแก้วนะครับผมมาหาเพิ่นเนาะ เอาพ่อใหญ่ไปสิถามเด้อนี่ อันพ่อใหญ่นี่เล่นนกมาแต่โดนมาเลยเหรอพ่อใหญ่ นี่ประวัตินะครับ
โอ้ยจะได้ลูก คนหนึ่ง
ตั้งแต่ลูกคนหนึ่งเนาะเศร้าก็ปีแล้วพ่อใหญ่เนาะ
โอ้แต่ลูกก็สิแก่ห้าสิบ
นั่นเบิ่งเอาเลยครับ แต่แต่แต่บ่ตั้งแต่พ่อใหญ่เศร้าก็ปีเพิ่นแม่นบ่ครับ
อืม
เออนี่ล่ะเด้อครับตอนนี้เราสิเจ็ดเจ็ดสิบแล้วนะครับนี่
เจ็ดสิบสามแล้ว
อ่ะเจ็ดสิบสามแล้วครับผม อ่ะ บัดนี้อยากมาถามความรู้นำพ่อใหญ่ครับ เรื่องการเบิ่งนกการเลี้ยงนกนี่เฮาเลือกจังไดพ่อใหญ่เลือกนก ที่สิไปเฮ็ดนกต่อนี่ครับเอาถามให้ลูกให้หลานเป็นความรู้เบิ่งครับ
ศพน้อยๆหัวโปโป
เอาเบิ่งนะครับ อ่า นี่เด้อครับ
รับปีกที่ที่
อ่า
หมอนหลังสูงสูงหมอนข้อมัน
อ่าหมอนหลังหมอนข้อนะครับสูงสูง
มีเสียหลังปกคือยุ
นั่น นี่แหละครับเซียนรุ่นเก่าเพิ่นแข้งขาจังไดพ่อใหญ่
ขาสั่นๆใหญ่ๆ
ขาสั่นๆใหุญ่ๆโอเคครับนี่นะครับก็เป็นความรู้จากเซียนเก่านะครับรุ่นเก่าเพราะว่าตานี่เพิ่นเล่นมาแต่โดนแล้วนะครับ
ค้มๆ
เล่นมาตั้งแต่พูนแต่พร้อม อันพ่อใหญ่เชียงล่าพุ่นนะครับมาล่างนะครับ พ่อตะเมนะครับแต่รุ่นแรกๆคุมเพราะว่าพุ่นละครับผม อ่านี่เนาะพี่น้องเนาะนกเพิ่นกระไรครับอยู่นี่ก็ได้ เกาะกลางบ้านดอนแก้วนะครับ ตานี่เฮ็ดหลายอย่างนะครับพะเนียดแล้วก็เฮ็ดได้นะครับพะเนียดเพิ่นก็หลาย กงก็เฮ็ดได้นะครับ ไผมักนกมักพะเนียดมักกงก็มาแวะมาเยี่ยมนะเพิ่นนะครับถามหาโลด บ้านตะว่านะครับบ้านยายสมพานอยู่ไสนะครับ หูจักเบิดบ้านนะครับผมเป็นบ้านดอนแก้วนะครับเนาะ โอ้นี่นะครับนกหลายนกหลาย อืมบัดนี้อยากถามพ่อใหญ่นกมีความกับนกบ่มีความนี่มันต่างกันจังไดครับ
พอๆกัน
พอๆกันเนาะตัวลงกับมันพ่อใหญ่
นกลงกับมันแต่ว่าที่
ครับ แต่ว่าขอให้เร็วเนาะ
คอยเร็วคอยที่จัดเลยแหละ
ครับผมนี่แหละครับ อืมมีเรื่องมีเล่าอะไรอยากเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังบ่ครับ เกี่ยวกับเรื่องนกแปลกๆเรื่องนกที่มัน เอามาเอามาเฮ็ด นกต่อจังซี่นะพ่อใหญ่มีประวัติเรื่องเล่า
เหมือนจังได้ย่อน หัวดอนย่าง
นี่นะครับ เอานี่นะครับ
คือศพมันบ่หุ่มกันบ่จอดกันเนาะห่างกันเยอะสิต้องจอด
อ่าครับผม อ่านี่นะครับนกปากขอนะครับ
เออนกปากขอ
นี่นะครับ
ขอเพิ่น
ขอ
มองเข้าไปต้อนน่ะ
อืม
ให้ลูกหลานไปแท็กตัวเด้อนกโศกนกหมาน่ะสั่น
ครับ
ใส่ก็บ่เป็นแต่ถือแต่ใส่โคคำสาต้นโคพระเกษตรคือฟังสาหนทางไหม
ครับผม
เอาขึ้นไปพาดที่ได้ไปหันไหม ยังไงจะไล่ลงแต่ฝ่ายไปเหยียบพวดหรือไหม
อืม นั่นนี่นะครับเป็นนก กะเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเรื่องเจ้าที่เจ้าทางเข้าไปต่อนะครับมองใด
แต่ว่าได้มาเพราะท่านในพ่อเดียนเด้
ไปขอนะครับ นั่นนี่นะครับฟัง
ถือแต่เลข
น่ะ
ถือหกงวดเจ็ดงวดซ้อนๆกัน
อื
ไปคุยสุผสมฟังผสมมาเสี่ยวเลย
ม นั่น นี่นะครับตะสมตลาดนะครับตะสมตลาด นี่แหละครับตะสมในตลาดกุมภาวะนี่แหละครับนำมาเอานกว่าซั่นว่า อืมแต่ว่าตัวนี้ได้มาแล้วถือถือเลขดีเป็นบ่พ่อใหญ่
โอ้ยถือเลขหกเจ็ดงวดเส้นละหมื่นกว่าหมื่นกว่าผมเนาะ
นั่นโอ้ นี่แหละครับนก
แต่ว่าให้สะสมไปว่าท่านดุลเมียเล่าตาย
นั่น นี่แหละครับผู้ผู้ถือกะถือเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
อันนี้บ่ว่ากันนะครับ
ต้องไปขอเพิ่นยังว่าขันไปหัวดันย่างขอเลี้ยงเดียว
อืม ได้โลดมันบ่พ่อใหญ่
ได้รวด
ครับ เอาบัดนี้ถามเรื่องพะเนียดนี่พะเนียดมันผมเห็นอยู่นี่มีพะเนียดสั้นตรงพะเนียดค้อนหักสองทางอันไหนมันหมานพ่อใหญ่บัดนี้ พะเนียดนี่ครับ
นี่แหละอันซิ่งนี่แหละมันมา
เอานี่นะครับนี่เป็นพะเนียดสิ่งนะพี่น้องเนาะเอาถ้าไปเบิ้งนะครับพะเนียดสิ่งเป็นจังไดเนาะพี่น้อง
คนละมัน
อ่ะ เดี๋ยวเอามาให้พี่น้องเขาเบิ้งน้ำกันนะครับผม พะเนียดเพิ่นกระไรนะครับพะเนียดตายเฮ็ดไว้หลายนะครับ ผมก็มาเอาน้ำเหล้านี่ล่ะไปใส่ ก็เป็นเหล้านี่แหละครับเป็นผู้หัดเบิ้งนกหัด ให้เฮ็ดพะเนียดเฮ็ดหยังกับแม่นเหล้านะครับเนาะก็ออกมาหาออกมาบอกน้ำเพิ่นเฮือครับอันใดของอันใดค่าก็ มาหาตานี่แหละนะครับเขาก็แก้ปัญหาให้เนาะ พี่น้องเนาะเอานี่เบิ้งครับ ห่างพะเนียดนะครับเนาะ ถือว่าเป็นอาจารย์ผมอีกผู้นึงนะครับนี่ นี่แหละครับต่อจากตาทัดตาเมมานี่กับตาว่านี่นะครับนี่ ไปใส่นกใส่หยังก็ได้นี่นะครับโอ้ย่ำแซมนี่แซมขึ้นจังไดล่ะพ่อใหญ่นี่
แต้มใบลง
นี่นะครับโอ้ย่ำพางนะครับเนาะนี่นะครับแซมลงเลยมันบ่
เออ
บ่บ่ได้แซมขึ้นสิเนาะ
เออ
นี่นะครับแซมลงมาเลยนะครับ
อันนี้ตั้งแต่แต้มลงทุกกันเลยื
อ ม อ่ะนะครับเบิ่งนี่พะเนียดซิ่งพ่อใหญ่เอิ้น
เออ
อืม
ตัวนี้
ขันแม่นทั้งไทยเพิ่นก็สิเอิ้นเอิ้นนั่นค้อนเอียงก็ปรับระดับเนาะ
อืม
ชานหัก ปรับระดับได้เพิ่นก็สิว่าเนาะเสือตบตูดนะครับ สิประมาณนี้แต่ห้องตา ย่ำใส่เฮาขึ้นไปใส่จังไดพ่อใหญ่นี่
ใส่มาสาว
ใส่ไม้สาวขึ้นไป
ว่าใส่มาสาวแต่
ติดต้นไว้เลยบัด
ขึ้นไปกับไปกอดอันนี้อยู่หมองรอบราม
อืม นี่นะครับ อืมนี่ก็เป็นความรู้ให้ลูกให้หลานให้มือใหม่เซียนใหม่นะครับ ที่มาเลี้ยงนกนะครับเนาะผู้มักนกเขา เลี้ยงนกเขานะครับชื่นชอบในการ เกมกีฬากันต่อนกเขานะครับเอากับเบิ้งมีหลายสิ่งหลายอย่างแหละครับ หลายอันหลายอาจารย์หลายความรู้นะครับผม เอากะเอามาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ้งน้ำกันเนาะ อ่าจังสี่ละครับนี่ โอ้ยเฮ็ดไปหลายบ่หลายนะครับนกกระจอกเอาหั่งมาเฮ็ดใส่กับพวกวันนั้น <laughs> โอ้แสดงว่าหมานแล้วนี่นกเขามาอยู่นี่
ก็ได้ไฟ
<laughs> อืม นี่นะครับโอ้ไข่มาไข่ใส่พร้อมนะพี่น้องเฮ็ดหั่งไข่ใส่พร้อม อืม นี่นะครับเป็นพะเนียดซิ่งสั้นเดียวกับมีครับ สั้นเดียวกับมีสองสั้นกับมี ไผมักนะครับไผมักกลับมาเบิ้งน้ำตาก็ได้ครับ มาเบิ้ง มาเลือกเอานกกะมีมันพอไง
อืม
นกกะมี มีแบงได้นะครับหลายนกเพิ่นก็ได้นะครับ มีทั้งนกตอนกไม้ นกเฉลยก็มีครับผมโอ้หลายหลายห้องตา โอ้ นะครับกงเพิ่นก็เฮ็ดนะครับ กงเพิ่นสีมีเทั้งกงลวดนะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับ นี่นะครับ โอ้เฉลยตัวนี้ก็งามอยู่ นี่นะครับเป็นกรงลวดทั้งสี่เนาะพี่น้องเนาะ เทิงๆนี่เป็นหัว หัวที่เพิ่นเฮ็ดเอานะครับ แล้วก็มาเป็นเครือไม้เครืออำไอพอไง เครืออำไอนะครับ แล้วก็ทักตีนมันนะครับผมพี่น้อง พื้นก็สิเป็นไม้นะครับโอ้คันกรงลวดนั่นสิใส่ได้โดนเนาะพ่อไงเนาะ โดนนะครับแบบเป็นไม้ก็มีครับ นี่แบบเป็นไม้แบบโบราณก็มีนะครับผม ไผมากะมาเบิ้งน้ำเพิ่นครับเดี๋ยวสิสอบถาม ราคาตาให้ตากันเป็นกรงไม้ยังสิกรงละเท่าไหร่ครับเห็นให้พี่น้องเฮา กรงละสามร้อยนะพี่น้องเนาะเอามาเบิ้งครับ มันก็ราคากับพ่อฟังครับ อ่าเพราะว่ากรงใหญ่ดีนะครับห้องตานี่ใหญ่ดี นะครับ กรงลวดกับราคาซ้ำกันแมันบ่ตา
เออว่าพ่อกัน
อืมเนี่ยครับกรงลวดกับราคาซ้ำกันครับผม พะเนียดเดี๋ยวไง
ที่แรกทุกนี่ล้างละสามร้อย
น่าหลังละสามร้อยครับพะเนียดหลังละสามร้อยมาเบิ้งเอารถพี่น้อง นะครับ มองได้บ่เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดครับ เฮ็ดไว้แบ่งลูกแบ่งหลานนี่แหละนะครับเพราะว่าเซียน เลาะอ้ำแอมเลาะนี่กะมาหาเล่านี่แหละครับคันว่าแต่ว่ากะมาบ้านดอนแก้วก็ต้องมาหาตาวาล่ะครับเซียนนกนะครับผม ถ้าเพิ่นเป็นเซียนใหญ่อยู่นี่ มีตาวาตากล้องไอ้หนาตานี่ครับ สีเซียนละอยู่นี่นะครับผม ลูกหลานคนรุ่นใหม่ก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องเฮานะครับ ไกลไปไกลมานะครับผม เอาจังใดกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวสิมีความรู้ มาให้เบิ้งเรื่อยๆล่ะครับเกี่ยวกับนกเขาเนาะเกี่ยวกับการเลือกนกเขาอย่างสิล่ะครับผม
สองห้างต้น
นะครับโอ้สองหั่งคุณครับ <laughs> อ่ะฝากเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเที่ยวนาสิเป็น เรื่องอันใดหรือไปพ่อเซียนอยู่ไสฝากติดตามด้วยนะครับผมเอาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม